สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแน่นอนเราเจอกันเป็นประจำคุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะกับผมฟารุกพลวันนะครับแล้วก็พิธีกรท่านอื่นๆนะฮะที่จะคอยหมุนเวียนนะครับมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะพูดคุยเรื่องอะไรจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนรอติดตามแล้วกันนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะช่วงเวลาแบบนี้คุณผู้ชมส่วนใครที่เปิดเข้ามาตอนนี้แล้วอยากจะแบบว่าอุ๊ยปิดหน้าจอไปเลยอยากจะฟังแต่เสียงอย่างเดียวได้ไหมเอาเป็นฟังแนวพอดแคสต์ในการถามคำถามและตอบคำถามช่องทางนี้เพิ่มเติมเลยคุณผู้ชมครับทั้งออนไลน์ on air และก็ on application นะฮะเพิ่มเติมตอนนี้นะครับที่เว็บไซต์ policetv.tv นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับมีหน้า live streaming อยู่คุณเข้าไปกดฟังตามปกติได้เลยนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟนอยู่ปิดหน้าจอก็ได้หรือว่าจะเปิดหน้าจอมาดูภาพข่าวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถฟังแต่เสียงอย่างเดียวได้เช่นเดียวกันนะฮะสุดท้ายคุณผู้ชมครับทางแฟนเพจหลักของเรานั้นคือสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับฝากกดติดตามด้วยละกันซึ่งแน่นอนเราจะไปที่ไหนพื้นที่ตรงไหนและคุยเรื่องอะไรก็รอติดตามนะทุกช่วงรายการของ Police Talk แล้วก็ Variety Talk นะฮะส่วนวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ตรอครับแน่นอนเห็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้อยู่ในสตูดิโอของ Police TV ครับเราออกมาข้างนอกแต่ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะถ้าเกิดบอกพื้นที่ตรงนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับถนนข้าวสารนั่นเองคุณผู้ชมครับโอ้โหพูดถึงข้าวสารแล้วแน่นอนหลายคนอาจจะนึกถึงสถานบันเทิงเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของนักท่องเที่ยวและแน่นอนนะครับเรื่องของการจราจรด้วยที่รถเนี่ยโอ้โหติดเป็นประจำนะฮะยิ่งช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์หรือว่างานปีใหม่หรืออะไรก็ดีใครที่แบบขับรถมาข้าวสารจะต้องบอกโอ้โหฉันต้องเจอรถติดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแน่นอนนะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการจราจรและก็การดูแลรับผิดชอบในสายงานตำรวจนะฮะด้านการจราจรเกี่ยวกับพื้นที่สน.ชนะสงครามนั่นเองนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าการท่องเที่ยวและการจราจรในบริเวณสน.ชนะสงครามนะครับคุณผู้ชมและผมอยู่กับทางด้านของผู้กองนะฮะร้อยตำรวจเอกวงศกรจันทร์ภักดีครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามครับผู้กองกรสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะแน่นอนเราบอกคุณผู้ชมวันนี้น่าจะเน้นเรื่องของจราจรนะฮะผู้กองครับซึ่งคือหลายคนแหละผมเชื่อว่าเวลาขับรถมาข้าวสารส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องมีคำพูดติดปากว่าโห ไปข้าวสารเนาะรถติดรถติดช่วยนิยามคำว่ารถติดของข้าวสารให้หน่อยได้ไหมฮะ
ต้องใช้คำว่าพื้นที่ข้าวสารนะครับมันเป็นพื้นที่ที่คนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขามาเนี่ยเขา
ครับ
มาเพื่อท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ
อืม
มาเพื่อท่องเที่ยวเป็นหลักแล้วพื้นที่ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ อืมอืมอืม
เชิงความบันเทิงนะครับคนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้มาในลักษณะของรถส่วนตัวซะส่วนมากแล้ว
ครับ
ก็จะมาใช้ในลักษณะของ รถขนส่งสาธารณะ
อืม
ซึ่ง มันก็จะลักษณะมาใครมามันอย่างเงี้ยครับปริมาณรถเนี่ยก็จะมีปริมาณมาก
ใช่ อื
ถ้าเทียบเท่ากับอัตราพื้นที่พื้นถนนเนี่ยครับ
ม คือมันแคบมากใช่ใช่
สามช่องทางเดินรถใช่ครับใช่ครับมันค่อนข้างแคบครับ
อืม
ก็อาจจะทำให้มีปัญหารถติดบ้างนะครับในบางช่วงทั้งการรับส่งผู้โดยสารเอ่ยทั้งการ
ครับ อืม
ชะลอในผู้โดยสารที่กำลังจะกลับบ้านขึ้นรถมันก็เลยอาจจะมีทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจรบ้างครับ
ครับ อืม
เป็นช่วงๆ
ทีนี้เนี่ยผมถามส่วนตัวเลยจริงๆเรามีทริคไหมฮะว่ามาบริเวณข้าวสารหรือชนะสงครามช่วงไหนที่รถจะไม่ติดที่สุดสมมติผมจะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าจะมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยผมมองว่าการจราจรค่อนข้างหนาแน่นในโซนถนนด้านถนนจักรพงศ์ก็คือบริเวณหน้าสนเพราะว่าตัวถนนที่ค่อนข้างเล็กนะครับดังนั้นถ้าจุดรับส่งที่มองว่าเป็นจุดที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สามารถเดินมาที่ถนนข้าวสารได้เหมือนกันเนี่ย
อืม อืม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  ครับ อืม
จะแนะนำไปในพื้นที่แยกคอกวัวก็คือถ้าเรามาจากทางฝั่งธนเนี่ยลงสะพานพระปิ่นมานะครับชิดซ้ายแยกคอกวัวเราจอดรับส่งจุดนั้นเนี่ยมันผมว่าก็เป็นจุดที่การจราจรถนนพื้นที่กว้างครับ6 เลน7เลน
อ่า ครับ อืม อืม ครับ
การจราจรก็จะคล่องตัวแล้วก็ไม่ได้ติดครับตรงนั้น
อืมอันนี้เป็นทริคเลยบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะนี่คือการเข้ามาเที่ยวข้าวสารแล้วบางคนบอกอุ้ยเจอรถติดคุณผู้ชมเดี๋ยวลองให้ทีมงานเนี่ยขึ้นภาพเป็นภาพอินโฟกราฟิกหรือว่าคลิปวิดีโอในการเดินทางมาข้าวสารยังไงที่สะดวกที่สุดอย่างที่ผู้กองบอกไปนะฮะทีนี้ปุ๊บในพื้นที่การรับผิดชอบของสน.ชนะสงครามเองในส่วนงานการจราจรเนี่ยจริงๆเราครอบคลุมกว้างขนาดไหนฮะคุณผู้กองครับ
พื้นที่สนชนะสงครามนะครับมีขอบเขตรับผิดชอบประมาณ
ครับ
2.1 ตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ
อืม ครับ
ก็จะตั้งแต่ถนนกรุงเกษมนะครับริมคลอง
อืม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 ครับ
เทเวศนะครับฝั่งทิศเหนือฝั่งทิศใต้ก็เป็นแนวถนนหน้าพระลาน
ครับ
ก็คือติดกับรั้วกำแพงของพระบรมราชวังนะครับแล้วก็จะเป็น
อืม
ติดกับฝั่งแม่น้ำนะครับก็คือเลียบคลองแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งก็จะ
ครับ อืม
mark location ก็ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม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 
ตัดลงมาก็จะเป็นของชนะสงครามก็มองเป็นภาพสี่เหลี่ยม
อืมเอาจริงๆนี่ถือว่าถ้าจะให้บัญญัติของคำว่าเป็นสนชนะสงครามนี้ดูเหมือนเป็นทำเลทองเหมือนกันนะฮะเพราะต้องครอบคลุมดูแลหมดไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ไหนจะพระบรมมหาราชวัง
พระบรมราชวังครับสนามหลวง
ไหนจะสถานที่ท่องเที่ยวอีกโหฉะนั้นการดูแลเรื่องของความปลอดภัยเองหรืองานจราจรเนี่ยคือเราต้องมีปริมาณเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเยอะไหมฮะในสนของเราเอง
ใช่ครับ ถ้าเฉพาะในส่วนงานจราจรนะครับที่เป็นเจ้าที่ทำงานจราจรหลักๆเนี่ยจะมีอยู่36คนครับ
ครับ อืม
ซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ถ้ามองในบริบทของหน้างานจราจร
อืมอืมอืม
เทียบกับที่อื่นๆนะครับก็ถือว่ามีปริมาณค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
เรามีการแบ่งเจ้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยแบ่งเป็น3ช่วงทั้ง
อืม
ช่วงเช้า
ครับ
ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงกลางคืน
อืม ครับ
ซึ่งในบางพื้นที่นะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการจราจรหนาแน่นเนี่ยก็อาจจะแบ่งแค่เป็นเช้ากับบ่ายประมาณนี้ครับแล้วช่วงคืนก็เป็นเจ้าที่ตำรวจสายตรวจป้องกันปราบปรามก็จะค่อย
อืม เอาจริงๆ36คนนี้สำหรับผู้กองเองมองว่าพอไหมฮะ
ช่วยดูแล
เพราะว่าจริงๆเวลาเราเจออะอย่างสงกรานต์อย่างเงี้ย
จริงๆก็
คนโคตรเยอะคุณผู้ชมใช้คำว่าคนโคตรเยอะจริงๆนะอย่างปีใหม่ก็ได้อะถ้าสมมติว่าไปสนามหลวงหรือว่าในพระบรมมหาราชวังที่เขาจะเปิดเฉพาะวันเทศกาลจริงๆเนี้ยการจราจรเรา36คนพอไหมครับ
มันจะต้องเป็นการขยายฟังก์ชันการทำงานครับต้อง
อืม
ใช้หน่วยร่วมปฏิบัติหลายๆส่วนเข้ามาช่วย
อืม
ทั้งการร้องขอกำลังจากหน่วยเหนือขึ้นไปเช่นบชนเงี้ยครับทางบก.ขอกำลังเข้ามาช่วยเหลือเพราะจริงๆถ้าในปริมาณ36คน
ครับ อื มๆๆๆๆ
ถ้าเป็นการระดมทำงานสักหนึ่งงานเนี่ยมันเพียงพอครับแต่การดูแลพื้นที่เนี่ยเราไม่สามารถดูแลพื้นที่แค่ตี
ครับ อืม
5ถึงบ่ายโมงแล้วจบได้เลยไม่ใช่ครับเราต้องดูแลประชาชนตั้งแต่มันเป็นลักษณะ24ชั่วโมงอะครับก็ต้องมีการแบ่งผลัดกำลังมีการระดมกำลังในบางช่วงเวลา
อืม ครับ อืม ครับ
มีการร้องขอกำลังในบางช่วงเวลาเพื่อให้เหมาะสมกับปริมาณงานปริมาณประชากรที่เข้าภายในพื้นที่ด้วยครับ
อืม ครับที่ผ่านมาเนี่ยในตัวผู้กองเองคิดว่างานเทศกาลไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โฮมันเป็นการจัดการงานด้านจราจรที่ยากที่สุดที่เราเคยทำมาครับ
ถ้า ปริมาณประชากรที่มาเยอะนะครับก็น่าจะเป็นสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเพราะสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ชนะสงครามเนี่ยมีการจัดกิจกรรมค่อนข้างมาก
ครับ อืมๆ อืม
ทั้งสนามหลวงนะครับที่มีการจัดกิจกรรมมีพี่ตูนบอดี้สแลมมาสนามหลวงคนมาค่อนข้างเยอะมากๆข้าวสารอีกที่หนึ่งใช่ครับ
ครับ อา อ๋อแล้วเราต้องดู2ที่ไงไหนจะข้าวสารอีกเออ
ข้าวสารเนี่ยมันเป็นกรอบฟังก์ชันเดิมๆที่ทำกันมา 2-3 ปีตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยครับ
ครับ อยู่แล้วอืม ครับ
เรามีการทำมีการตั้งจุดคัดกรองขยายพื้นที่แทนที่เราจะมองว่าคนเล่นน้ำแค่ถนนข้าวสาร
ครับ อืม ครับ
เราขยายพื้นที่ให้เป็นรอบสี่เหลี่ยมพื้นที่ตั้งแต่แยกบางลำพูแยกคอกวัว
อืม ไม่ใช่แค่ถนนเดียวที่ข้าวสารแต่คือสามารถรอบนอกก็เล่นได้เหมือนกัน
ถนนพระสุเมรุ ใช่ครับ ดังนั้นการปิดการจราจรก็ปิดเป็นลักษณะวงกว้างเนี่ยในสี่เหลี่ยมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะไม่มีการจราจรจะมีเฉพาะคนเดิน
อืมๆๆๆๆ ครับ
เพื่อขยายกรอบให้รองรับปริมาณประชาชนที่มากขึ้นมีการทำสัญลักษณ์ชัดเจนว่าทิศทางการเดินของประชาชนเนี่ยเดินลักษณะไหนดังนั้นฟังก์ชันของงานจราจรเนี่ยก็จะไปอยู่ในจุดที่มีรถมากกว่าจุดที่มีคนใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ อืม
ก็จะแบ่งไปในจุดที่เป็นจุดการตัดการจราจรที่รถไม่สามารถเข้าได้แล้ว
ครับ
เราก็จะเหลือกำลังพลอีกส่วนหนึ่งที่ไปดูแลโซนสนามหลวงซึ่งโซนสนามหลวงเนี่ย
อืม
พอใช้พื้นที่ทั้งสนามหลวงนะครับ
อือฮึ
ต้องเข้าใจก่อนคนมาเล่นสงกรานต์
เหมือนปีนี้ปีแรกด้วยไหมครับที่มีจัดสนามหลวงที่ยิ่งใหญ่ด้วยแล้วใหญ่มากจริงคุณผู้ชมแล้วก็ผลตอบรับนี่คือออกมาดีมากด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับประชาชนมาเยอะมากๆครับ
อืม ครับแล้วเขาชมนะเขาบอกว่ามาสนามหลวงปีนี้คือมาเล่นสงกรานต์ก็คือ การจราจรก็ดีแล้วก็งานก็ดีแล้วก็ที่สำคัญคือคุณผู้ชมครับไม่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นด้วยคือน้อยมากถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วในส่วนจราจรเราดูแลยังไงฮะสนามหลวง
ใช่ครับใช่ครับ อัตราอาชญากรรมน้อยมาก คือต้องเข้าใจก่อนว่าคนมาเล่นสงกรานต์นะครับ
ครับ
ก็จะมีคนที่อาศัยรถสาธารณะอย่างเดียวเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
อื มๆๆๆๆ
รถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งทางคณะผู้จัดเนี่ยเขาก็จะมีการจัดเตรียมรถรับส่งสำหรับจุดต่างๆแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ออกไปทั้ง
อืม ครับ
จุดรถไฟฟ้าใต้ดินสนามชัยทั้งลานคนเมืองทั้งฝั่งปิ่นเกล้าเนี่ย
อืม
จะมีรถวนรับส่งเรื่อยๆตลอดเวลาทั้งของขสมก.ก็มาช่วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ทำให้รณรงค์ให้คนไม่เอารถมา
อาๆๆ
แต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ฉันต้องการเอารถมาฉันจะได้ไปเที่ยวสีลมต่อได้ฉันจะไปเที่ยวที่อื่นต่อได้
ครับ อา ครับ
อันนี้ก็ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่สนามหลวงก็มีจัดงานข้าวสารก็มีจัดงาน
อืม ครับ
พื้นที่จอดรถมันก็พื้นที่2ตารางกิโลเมตรอะครับ
อืมอืม
มันก็พื้นที่จอดรถก็จะไม่ค่อยมี
เพราะบางคนเขารู้สึกว่าเวลามารถสาธารณะใช่ไหมจะต้องมานั่งโบกตุ๊กตุ๊กหรือว่าเรียกแท็กซี่เนี่ยแท็กซี่นี่คือยากมากอยู่แล้วเพราะว่าบางคนตัวเปียกใช่หรือตุ๊กตุ๊กนี่โอ้โหโดนค่าเหมาตุ๊กตุ๊กไปบางคนเจอไป500เป็นพันหนึ่งก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมมันก็เลยแบบเป็นการแบบเออเอารถมาละกัน
เปียกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าพอเอารถมามันกลายเป็นภาระหน้าที่ของงานด้านจราจรไหมฮะที่ต้องมานั่งแบบโอ้บางคนจอดรถแบบเนี่ยอยากจะจอดก็จอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับมันก็จะเป็นลักษณะการตรึงกำลังการใช้ป้ายบังคับการจราจรช่วยเหลือ
อืม
มีการใช้การประชาสัมพันธ์เรื่อยๆใช้เครื่องขยายเสียงประชาสัมพันธ์เรื่อยๆ
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการจอดรถเพราะถ้ารถมาจอดแปะไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วตัวคนเนี่ยไปเล่นน้ำแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ต้องหวังว่าอีก10นาทีเดี๋ยวจะมาขยับไม่มีทางครับ
อ่าไม่มีทางอืม
โอ้น่าจะอีก 2-3 ชั่วโมง
บางคนบอกอุ้ยเล่นแป๊บเดียวขอลงไปเก็บเอาบรรยากาศเอ้าแต่ถ้าเกิดสมมติคุณบรรยากาศดีอ่ะเป็นคุณคุณจะกลับมาที่รถทันทีป่ะ <laughs> ก็ไม่ก็เล่นต่อ
ใช่ครับมันจะค่อนข้างติดลมฮะ
เออติดลมใช่เนี่ยน้องผมทีมงานผมนะโปรดิวเซอร์ผมเองน้องพิมพ์เนี่ยคือเธอผมถามว่าสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาเที่ยวข้าวสารบอกพี่หนูว่าข้าวสารน่ะดีที่สุดแล้วในตอนนี้มาเที่ยวสงกรานต์เออ
ใช่ครับ ก็จริง
เป็นเพราะอะไรฮะทำไมคนส่วนใหญ่ถึงแบบรู้สึกว่าเออมาเที่ยวข้าวสารแล้วมันสบายใจในการเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยการจราจรเราเกี่ยวข้องด้วย
จริงๆต้องมองว่าเป็นแลนด์มาร์คที่หลายๆคนพูดถึงอยู่แล้วทั้งชาวต่างชาติชาวไทยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ผมว่าปัจจุบันเนี่ยระบบ การรักษาความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น
อืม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 
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับทั้งทุกจุดคัดกรองเนี่ยเรามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
อื
มีการฉายภาพ
ม ครับ
กล้องวงจรปิดตามจุดคัดกรองนะครับฉายภาพขึ้น โปรเจคเตอร์ตามร้านต่างๆของในของสารทำให้
ครับ
คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาก็เอ้ยเพื่อนเราเพิ่งเดินผ่านจุดคัดกรองมาดีกว่า
อืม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  อ๋อมันเห็นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเราเป็นการฉาย
อืม
real time แต่จริงๆเราไม่ได้ต้องการที่จะสื่อไปยังคนธรรมดาที่มาเที่ยว
ครับ
เราต้องการสื่อไปยังคนที่ไม่ได้คิดแต่จะมาเที่ยวจะมาแฝงอาชญากรรม
อ่า
มาล้วงกระเป๋ามากรีดกระเป๋า เราเห็นนะว่าคุณเข้ามาแล้วคุณออกประตูไหนคุณเข้าเวลาใด
ครับ อืม ให้รู้เลยว่า
เขาก็จะได้เห็นว่าเอ้ยเขาเนี่ยมีภาพแน่ๆอยู่ในกล้องเขามีฐานข้อมูลแน่ๆอยู่ในพื้นที่อาชญากรรมปริมาณมันก็ลดลงเรื่อยๆครับตามเทคโนโลยีที่มันทันสมัยมากขึ้นแล้วเรานำมาใช้มากขึ้น
อืม อืม ครับ อืมก็ถือว่าเป็นงานด้านการจราจรที่เจอแล้วน่าจะหนักที่สุดของเราในแต่ละปีนั่นคือสงกรานต์นั่นเองใช่ไหมครับแต่ทีนี้ปุ๊บ
สงกรานต์ต้องใช้คำว่าปริมาณมาเยอะครับ
มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งครับผู้กองครับที่เมื่อกี้เราแอบคุยกันหลังไมค์นั่นก็คือเรื่องของสถิติการจับกุมผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบของการรับผิดชอบโดยสน.ชนะสงครามก็ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันอันนี้ผมอ่ะเมื่อกี้นี้เท้าความไปถึงน้องโปรดิวเซอร์แล้วนี่มาน้องตากล้องบ้างเขาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยผมเคยมานะพี่ผมจอดแปะแป๊บเดียวผมโดนล็อกล้อเลย
อันนี้ต้องมองว่า
เขาบอกว่าที่นี่จราจรดุมาก
เป็นนโยบายแล้วกันนะครับเป็นนโยบายซึ่งนโยบายของเราไม่ใช่ว่าไม่อยากให้คนมาเที่ยวนะครับ
ครับ อืม อืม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 
นโยบายของเราคือไม่อยากให้คนเอารถมาเที่ยว
อืม
เพราะข้าวสารเนี่ยครับมันไม่ใช่คนที่เดินมาเดินข้าวสารซื้อหมูปิ้ง2ไม้ข้าวเหนียว1ห่อกินเสร็จกลับบ้าน
ครับ อ่า กลับบ้านอืม
ไม่ใช่ครับคนมาเที่ยวร้านเหล้ามากินเหล้า
อืมครับ
ดื่มแอลกอฮอล์เกินมาตรฐานไปก็เมา
อืม
ขับรถออกไปอันตรายก็เกิด
อืม
นโยบายเราก็ในหน้างานจราจรบริบทเราจะไป ไม่ให้เขามากินเหล้ามันก็คงไม่ใช่
หรือแบบอุ๊ยไม่ให้จอดไม่ให้จอดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อืม
ใช่ครับ เราก็ใช้ลักษณะการกวดขันวินัยการจราจร
ครับ
ใช้การบังคับล้อเป็นหลักเลยครับ การกวดขันวินัย
อืม
ในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการที่จับกุมรถจอดกีดขวางการจราจรจอดรถในที่ห้ามจอดเนี่ย
ครับ อืม
น่าจะประมาณ 5,000 ราย แล้วก็เป็นการบังคับล้อไปประมาณ 3,000 กว่าเคส
อืม ครับ
ซึ่ง ผลที่ได้ก็คือทุกเคสที่มีการบังคับล้อไป ผู้ที่ถูกบังคับล้อจำเป็นจะต้องมาชำระค่าปรับที่สน.
อืม อืมๆๆๆๆ
ก่อนที่จะเจ้าที่จะปลดล็อกให้ แล้วถึงจะเคลื่อนย้ายรถไปได้นะครับ
ครับ
พอมาที่สน.เนี่ยข้างล่างสน.ตรงจุดชำระค่าปรับเรามีเจ้าที่ตำรวจเยอะครับทั้งพนักงานสอบสวนทั้งสิบเวร
อืม ครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเขาสามารถดูอากัปกิริยาของผู้ที่มาชำระค่าปรับได้
อืม
ว่าคุณอยู่ในสภาพที่ครองสติได้ไหม
ครับ
ถ้ายังคุณอยู่ใน standard drink ที่1ดื่มอย่างเงี้ยครับ
อื
ก็
ม
ยังขับรถได้นะก็โอเคแต่ถ้าดูสภาพแล้ว
ครับ
ปล่อยไปไม่น่าไหวน่าจะอันตราย
นี่แบบบอกผมไม่เมามันจะชอบบอกว่าถ้าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะแบบ บอกว่าตัวเองไม่เมาแต่ในความเป็นจริงแล้วนั่นแหละลักษณะอากัปกิริยาอย่างที่ผู้กองบอกคือมันก็แสดงออกกันอยู่แล้วอืม
ครับ ใช่ครับ เราก็สามารถ จัดพื้นที่พักให้เขาก่อนได้
ครับ
พักก่อนนะให้หายเมาก่อนให้ค่อยขับกลับทุกวันนี้มีแอปพลิเคชันหลายๆแอปที่เรียกคนมาขับรถให้ก็ได้
อืม
คุณจะนั่งรถกลับก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาก็ได้
ครับ
ซึ่งนี้ก็เป็นบริบทที่ทางเจ้าที่ตำรวจก็จำเป็นที่จะต้องคอยช่วยสอดส่องนะครับ
ครับ
ช่วยดูแลเพื่อมันก็เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนในเราปล่อยเขาไปครับ
อืมๆๆ ครับ
เขาเอาออกไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับบุคคลอื่นได้
ครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของการถูกบังคับล้อไปแล้วก็คือต้องจ่ายค่าปรับตามปกติถูกไหมครับถึงแม้ว่าเขาจะแบบเมาหรือไม่เมายังไงก็แล้วแต่
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ก็ถือเป็นกุศโลบายของเราด้วยเป็นนโยบายที่อืม
เป็นนโยบายนอกเหนือจากการที่เอาเขามามองเห็นได้นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นการรณรงค์ว่าเอ้ยขับรถมาทีไรก็โดนล็อก
อาๆๆๆดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้อืม
นั่งรถสาธารณะมาแล้วกัน ใช่ครับ การใช้รถสาธารณะมันก็ทำให้ไม่มีรถจอดบนพื้นผิวถนนพื้นผิวถนนเขาถูกสร้างมาเนี่ยครับรองรับสำหรับปริมาณรถที่มันเคลื่อนไหวบนถนน
ครับ อืม
พอมีรถไปจอดเพิ่มเติมเนี่ยเป็นรถหยุดนิ่งเนี่ย ช่องทางที่ใช้สำหรับการเคลื่อนไหวมันก็น้อยลง
ใช่ มันก็เลยมีแต่คนพูดว่านั่นแหละข้าวสารรถติดตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับใช่ครับ แล้วจุดรถสาธารณะต่างๆเนี่ยถ้าจะมองเห็นว่ารถติดเนี่ยพื้นที่เราเนี่ยอาจจะมีคนบอกว่าสามล้อแท็กซี่เยอะจัง ทำไมจอดตรงนั้นจอดตรงนี้เยอะจัง
อือๆๆๆๆ อา
มันเป็นพื้นที่การ
ครับ
grouping จุดขึ้นรถลงรถของนักท่องเที่ยวที่เราก็มีนโยบายชัดเจนว่าเราอยากให้คุณขึ้นรถอย่างพื้นที่หลักๆหน้าสน.ชนะสงคราม
อืม ครับ
ทางเข้าถนนข้าวสารพอดีเนี่ยครับถ้าคุณขึ้นรถตรงนี้เนี่ย
อืม
เรามีการอัปเดตกล้องมีการปรับมุมกล้อง
อืมก็จะได้ความปลอดภัยด้วยเหมือนกันอืม
เห็น ใช่ครับ หลายๆ ท่านนักท่องเที่ยวลืมโทรศัพท์ไว้บนรถ
ครับ
ลืมสิ่งของไว้บนรถ
อืม
ถ้าไปดูในตัวเพจของชนะเนี่ยครับจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยลืมของแล้วได้คืนจากบนรถแท็กซี่เนี่ยเยอะมากๆ
อืม
ทั้งพื้นที่หน้าสน.ชนะทั้งแยกคอกวัวที่ผมแจ้งไป
ครับ
จุดพวกนี้เป็นจุด drop ส่งผู้โดยสารหลักที่เราต้องการให้ผู้โดยสารเนี่ยมารับส่งตรงนี้
อืมๆ ครับ
เพราะว่ากล้องเนี่ยมันครอบคลุมมันมองเห็นตัวป้ายทะเบียนชัดเจน
อืม อ
สามารถอ่านป้ายทะเบียนืจากตัวกล้องได้ให้
ม
เราสามารถสืบค้นต่อได้เกิด มีเหตุมีปัญหาอย่างอื่นภายหลังอย่างเงี้ย
ครับ งั้นแสดงว่าเวลาการจุดที่เป็นจุดส่งอย่างที่ผู้กองบอกตั้งแต่ตอนต้นก็คือไปส่งตรงแยกคอกวัวเอาแต่พอเวลาสมมติจุดจะกลับสมมติคุณมีรถละคุณมีคนมาส่งถึงที่แต่พอเวลาคุณจะกลับก็คือมาเรียกเอาตรงบริเวณที่อยู่ใกล้สนก็จะสะดวกที่สุดแล้วก็จะมีรถคอยรับคุณอยู่เสมอและที่สำคัญคือมี CCTV ด้วยเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นจุดที่มี CCTV ชัดเจน
ครับ
เห็นได้ว่าเราขึ้นรถไปกับใครอย่างเงี้ยครับเป็นความปลอดภัยเป็นหลัก
แล้วอย่างนี้ ในการทำงานนะฮะอย่างเช่นวันที่มีเทศกาลสมมติว่าไม่ใช่แค่สงกรานต์อย่างเดียวมีฮาโลวีนหรือว่ามีวันปีใหม่ด้วยหรือแม้กระทั่งลอยกระทงก็ตามแต่ลอยกระทงเราน่าจะไม่ค่อยได้เจอเยอะเพราะว่าคนก็ไปตามริมแม่น้ำก็เอาอะนะฮะทีนี้ปุ๊บเรื่องกิจกรรมต่างๆอย่างงานพระบรมมหาราชวัง36คนที่เป็นเจ้าหน้าที่จราจรเนี่ยผมว่าน่าจะแบบโอ้โหไม่พอเราขอกำลังจากนอกจากหน่วยอื่นแล้วมีภาคเอกชนเข้ามาช่วยด้วยไหมครับ
ในพื้นที่เราอะครับต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือจาก พี่ๆน้องๆที่เป็นประชาชนด้วยกัน
ครับ
มาสมัครใจเป็นเจ้าหน้าที่อาสาจราจรเป็นผู้ช่วยเหลือ
อาๆๆ ครับ
เจ้าพนักงานจราจรในส่วนของชนะสงครามเนี่ยเรามีอาสาจราจรน่าจะประมาณเกือบๆ80 คน
อืม
ที่เพิ่งผ่านการอบรมมานะครับในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเราจัดอบรมกันที่สน.เนี่ยแหละครับ
ครับ อืมๆ
ก็เจ้าที่พวกนี้นะครับเขาจะเป็นผู้ช่วยเหลืองานจราจรโดยเขาก็ใช้เป็นอาสาสมัครใจนะครับ
ครับ อืม <chuckles>
เป็นจิตสาธารณะเข้ามาช่วยเหลือ
อืมๆ
ในทุกงานไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยครับทางศาลหลักเมืองทางพระบรมราชวังเปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ฟรีก็จะมีพี่น้องประชาชนเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากเจ้าที่พวกนี้เขาจะคอยไปช่วยดูตามพื้นที่ทางร่วมทางแยก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
จุดตัดการจราจรจุดข้ามถนนอันนี้เป็นหลักเลยเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เข้ามาภายในพื้นที่งานสนามหลวงต่างๆเช่นงานพระบรมสารีริกธาตุ
อืม ครับ
นะครับคนมาเป็นแสนๆคนก็จะมีพี่ๆพวกนี้ครับนอกเหนือจากเจ้าที่ตำรวจ
อืม
ในส่วนของชนะในส่วนของ
36คนใช่ไหมเออ
งานอื่นๆที่มาช่วยแล้วก็มีเจ้าที่อาสาจราจรเนี่ยจะเป็นกำลังอีกกำลังหลักเลยครับที่เข้ามาช่วยในพื้นที่
ครับ อืม ซึ่งอาสาจราจรเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องมีความรู้เรื่องของกฎหมายด้วยบางส่วนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องผ่านการอบรมในข้อกฎหมายต่างๆที่ควรจะรู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วในท่าทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง
อืม
อย่างท่าการหยุดรถยังไงท่าการปล่อยรถยังไง
อาๆครับ
คือเรื่องพวกนี้มันไปถูกระบุในพรบจราจรว่า ปกติแล้วถ้าเราเห็นไฟแดงเราต้องหยุด
อืม
ในขณะเดียวกันเราเห็นไฟเขียวเราต้องไปแต่ถ้าเราได้รับไฟเขียวแต่มีสัญญาณมือจากเจ้าพนักงานจราจรบอกให้หยุดเราต้องหยุด
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเจ้าพนักงานจราจรทำสัญญาณไม่ถูกต้องแล้วไม่หยุดแล้วเกิดเหตุการณ์นะครับ
<chuckles> เออเราจน
มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้สัญญาณอย่างนั้นน่ะ
<chuckles> อ้าวก็เมื่อกี้ผมเห็นมืออาสาทำอย่างเงี้ยให้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับว่าสัญญาณจราจรอย่างนั้นเนี่ยมันใช้ได้ตามกฎหมายจริงหรือเปล่า
ครับอืม
ดังนั้นเรื่องพวกนี้ต้องมีการอบรม
อื
ทุกกรณีนะครับแล้วก็ต้องมีเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยอยู่ใกล้เคียงพื้นที่อาสาอยู่กับอาสาในการ
มๆๆ ครับ อืม
แจ้งสั่งการเพราะว่าเขาเป็นลักษณะผู้ช่วยเหลืองานจราจร
ครับ
ครับในช่วงเทศกาลเป็นห่วงเวลาที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนค่อนข้างสูงครับทางสน.ชนะสงครามจึงมีมาตรการในการขับขี่ให้ปลอดภัยมาฝากครับ
ไม่ใช้รถที่ไม่ปลอดภัยควรตรวจสภาพรถ ก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัย
ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดและปฏิบัติตามกฎจราจร
ไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร ไม่ขับรถย้อนศร ไม่แซงในที่คับขัน และที่สำคัญ ต้องพกใบอนุญาตขับขี่นะครับ
ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ ไม่เล่นโทรศัพท์ขณะขับขี่นะครับ
คาดเข็มขัดนิรภัย และสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งก่อนออกเดินทาง เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณ
ครับสุดท้ายนี้นะครับหากทุกท่านช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการ10รถขมตามที่เราได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับผมเชื่อได้ว่าจะทำให้ อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดลงครับ
จราจร
ครับทีนี้อีกหนึ่งประเด็นครับผู้กองมันก็จะมีคนชอบพูดว่าเฮ้ยแล้วอย่างการจัดการจราจรเรื่องของรถแท็กซี่ที่ชอบจอดแช่อย่างเงี้ยฮะในส่วนงานจราจรของสน.ชนะสงครามเราดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เรามีการกวดขันเป็นวงรอบนะครับทั้ง ก็จริงๆทั้งวันเลยนะครับทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนถ้าพูดถึงในมุมมองช่วงเช้าตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเนี่ย
อืม ครับ
จะเป็นช่วงพระบรมราชวังเปิด
อืม
พื้นที่ที่มีรถแท็กซี่รถสามล้อเข้ามาจอดรับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
บริเวณศาลหลักเมืองบริเวณแยกท่าช้าง
อืม
เราก็มีการจัดวงรอบเจ้าที่ตำรวจสายตรวจจราจรเราเนี่ยครับไปคอยกวดขันวินัย
ครับ อืมอยู่แล้วที่ไปอยู่แล้วปกติอืม
มีการบังคับ มีการบังคับใช้กฎหมายด้วยเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
สมมติพี่ขับสามล้อมาจะมาจอดอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันจะชอบมีแบบว่า
เห็นไอ้อีกคันนึงมันโดนล็อกอยู่
มันไม่มีคนเรียกแต่คือเราอะอยากจะแบบว่าเออมานั่งรอเออมารออ๋อแต่พอเจอคนหนึ่งล็อกอยู่เออเราก็แอบกลัวแล้วเหมือนกันนะ
ชะลอใช่ครับมาชะลอดู ใช่ครับก็ขยับดีกว่าจริงๆก็
ครับ
เรื่องพวกนี้ผมว่าเราขับวนเรื่อยๆก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้จำเป็นต้องจอดเพราะว่า
อืม อันนี้
รถมันค่อนข้างติดนะครับ
แท็กซี่หรือรถตุ๊กๆนะฮะสามารถแบบว่าแคปแล้วก็ไปบอกเพื่อนได้นะฮะว่าจริงๆเราจับจริงๆนะว่าสมมติคุณจอดมาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่บนรถก็ตามหรือว่าเขาไม่อยู่บนรถแล้วที่เรามีการแบบล็อกล้อไป
ใช่ครับใช่ครับ การที่อยู่บนรถเนี่ยครับแต่ว่ามีการจอดกีดขวางไปแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะการหยุดรถหรือจอดรถเพื่อกีดขวางการจราจรนั้นเนี่ยรับใบสั่งแน่ๆแล้วแต่การบังคับล้อเนี่ยจะใช้สำหรับ
อื ม ไม่อยู่
ไม่พบตัวผู้กระทำความผิด
อืมอืมอืมอ
ครับมันก็จะอัตราโทษปรับก็จะคนละเรท
ืม ครับซึ่งอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้กองบอกนะฮะว่าอัตราตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีจนมาถึงพฤษภาคมเนี่ยอัตราการจับเนี่ย5,000 กว่าเคสล็อกล้อไป 3,000 กว่านี่คือถือว่าเยอะมากเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับไอ้ grouping ที่เหลืออีกพันกว่าๆเนี่ยคือ อาจจะเป็นลักษณะของเนี่ยครับรถขนส่งหรือรถที่มาจอดแล้วเกิดการร้องเรียนพื้นที่จราจรติดขัดเนี่ยแต่ว่าตัวคนขับยังอยู่บนรถถามว่าโดนจับไหมโดนนะครับ
ครับ อืม อืม แล้วอย่างนี้กลายเป็นว่าคนเองคนอื่นเนี่ยอ๋อโอเคเราเข้าใจแล้วว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีรถสาธารณะเพื่อมาเที่ยวในพื้นที่สน.ชนะสงครามหรือว่าเที่ยวข้าวสารหรือว่าพระบรมมหาราชวังหรือแม้กระทั่งเรื่องของสนามหลวงก็ตามอย่างนี้เรามีพื้นที่การจัดการจอดรถแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมครับในใกล้พื้นที่สน.ชนะสงคราม
คือในช่วงนี้นะครับสนามหลวงเนี่ยครับเขาก็จะมีการเปิดให้จอดรถบริเวณครึ่งตรงที่เป็นปูนนะครับเป็นลานสีเขียว
อืม อืมอืม
จุดนั้นเนี่ยจริงๆรองรับรถได้ประมาณ800คันถึง1,000คันซึ่งค่อนข้างมากเลยนะครับ
อืมแต่อาจจะเดินไกลหน่อย
ใช่ครับก็จริงๆเขารองรับสำหรับผู้ที่มาพระบรมราชวังด้วยมาศาลหลักเมืองด้วยส่วนถ้ามาเที่ยวกลางคืนข้าวสารเนี่ยก็แนะนำเป็นจุดจอดรถเอกชนต่างๆทั้งอาคารจอดรถวัดบวรอาคารจอดรถกทมถนนไกรศรี
อืม ครับ อืม ครับ อืม
วัดชนะสงครามด้านหลังเรานี่ก็จอดได้นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็จะมีเวลาปิดก็คือ
วิวอะ
ก็พระต้องจำวัดครับสักประมาณตีหนึ่งมั้งครับเขาก็จะปิดประตูแล้วก็
<chuckles> เพราะฉะนั้นก็คืออย่าเมามากเกินไปทีนี้ปุ๊บใกล้จะช่วงใกล้ท้ายรายการคุณผู้ชมโอ้โหเราคุยกันไปไวมากเลยทีเดียวผู้กองครับมันก็จะมีเรื่องของการเปิดนี่แหละผับที่ตอนนี้มีการขยายเวลามากขึ้นในพื้นที่ข้าวสารนั่นคือตี
ต้อง ใช่ครับ
4งานด้านการจราจรก็จะต้องหนักขึ้นด้วยเราดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพอเปิดตี 4แล้ว
คือจริงๆมันเป็นฟังก์ชันภาพรวมนะครับก็จะมีหน้างานอื่นๆเช่นฝ่ายป้องกันปราบปราม
ครับ
ในเมื่อถึงห้วงเวลาเนี่ยครับสำหรับร้านทั่วไปปกติประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยก็จะมีการ
อืมอืมอืม ครับ
ใช้รถเปิดสัญญาณไฟนะครับประกาศแจ้งเตือนให้
อ่า ใครมาเที่ยวจะเห็นบ่อยๆครับ
ใช่ครับให้มีการเปิดไฟ
อืม
ปิดเสียงเพลง
ครับ
แล้วก็ปิดร้านเก็บร้าน
อืม
อันนี้ก็เป็นการลดปริมาณไปได้แล้วส่วนหนึ่ง
ครับ
พวกร้านที่รู้ตัวเองว่าปิดตีสี่ได้ก็จำเป็นจะต้องลดเสียงเพลงเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูสภาพ
อ่า อื ม
ดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนพอเจ้าที่ไปเรียบร้อยแล้วก็มันก็มีการถ่ายเทประชากรเนี่ยออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ครับ อืม
การจราจรมันก็ไม่ได้ว่าไปแบ่งเป็นช่วงตีสี่คนทยอยออกทีเดียว
ครับ อืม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 เพราะบางคนก็จะเรียกว่าช็อต
มันก็จะแบ่งเป็น2ช่วง
feel ไหมเคยได้ยินไหมว่าศัพท์วัยรุ่นบอกช็อต feel มันคือการแบบช็อตแบบอุ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วแล้วก็รถมาปุ๊บทุกคนคือปิดเสียงผมเคยอยู่ในบรรยากาศนั้นคุณผู้ชมผมเลยพูดได้เต็มปากนะฮะเสียงก็จะดับปึ้มเราก็แบบ พ่อมาแล้วโอเคเราก็ยังดื่มเหมือนเดิมนะแต่มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนว่าโอเคมันโดนช็อต feel แล้วก็รู้ตัวเองว่าโอเคร้านมันต้องใกล้ถึงช่วงเวลาปิดเนี่ยอย่างที่ผู้กองบอกก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแต่ร้านไหนที่เปิดได้อยู่ก็คือเปิดเพลงเบาๆเอาอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ ก็จริงๆมันใช้ได้หลายๆโอกาสครับอย่างในช่วงสงกรานต์แล้วกันนะครับผมยกตัวอย่าง
อืม ครับ
สงกรานต์เราก็จะมีนโยบายลักษณะเดียวกันเลยอย่างที่เห็นถ้าใครมาเล่นสงกรานต์ข้าวสารเนี่ยจะเห็นมีรถมีเจ้าหน้าที่มี
อืมอืมอืม ครับ
พนักงานรักษาความสะอาดของทางเทศกิจมาเดินกวาด
อ่าๆๆ ใช่ใช่
เคลียร์พื้นผิวถนนแล้วพอเคลียร์ไปแล้วเนี่ยก็ยังมีคนออกมาเล่นได้ยังมีร้านยังเปิดได้อยู่นี่ทำไมถึงเคลียร์แบบนี้
อ่า
คือลักษณะการเคลียร์จริงๆอะครับเราเข้าเคลียร์ในห้วงเวลาที่เราเห็นว่าเหมาะสมแล้วเราสามารถเปิดการจราจรในถนนอื่นอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าตอนแรกเราปิดทั้งหมดใช่ไหมครับ
อื ม ครับ ใช่
ให้เหลือเฉพาะโซนถนนข้าวสารแล้วก็เป็นเวลา
อ๋อตรงอื่นก็คือต้องเปิดไปแล้วอืม
ใช่ครับ แล้วเป็นช่วงเวลาที่มองว่า เด็กก็ควรกลับบ้านนอนได้แล้ว
ครับ
ดังนั้นเมื่อเราเที่ยวเคลียร์ถนนข้าวสารนะครับสมมติ
อืม
อย่างเป็นพี่ฟารุกอะถ้ายังอยากเที่ยวต่อครับง่ายๆเลยก็เดินเข้าไปหลบในร้านเหล้า
อา ใช่ ครับ
แต่เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 20เขาทำไม่ได้
ครับอืม
ดังนั้นเขาก็จำเป็นที่จะต้องออกตามช่องทางที่เราประชาสัมพันธ์ว่าต้องกลับบ้านแล้ว
ครับ
ก็จะเหลือเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอายุได้แล้วใช่ครับ
ที่อายุได้แล้ว บรรลุนิติภาวะ
ใช่ครับ
ก็เป็นทริคที่ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเวลาใครเจอแล้วใช้คำว่าพ่อมาพ่อมาก็นั่นแหละอย่างที่ผู้กองบอก
เด็กๆได้กลับบ้านนอนครับ
<laughs> ถ้าเด็กๆกลับบ้านนอนแต่ผู้ใหญ่คือยังอยู่ต่อได้ทีนี้ท้ายที่สุดครับมันก็จะถึงช่วงเวลาที่เราต้องลาจากคุณผู้ชมไปแล้วผมถามถึงเหตุการณ์แล้วกันฮะที่รู้สึกว่าเราเป็นอันนี้แหละผู้กองด้านการจราจรมารู้สึกเหตุการณ์ไหนมันยากที่สุดในการรับมือของเราที่ผ่านมาฮะ
ใช่ครับ จริงๆมันก็ค่อนข้างกระจายกระจายนะครับในหน้างานของชนะสงครามแต่ละเดือนมันจะมีกิจกรรมพิเศษที่ค่อนข้างเยอะมี
อืม อืม
งานพิเศษพิเศษอื่นๆที่ค่อนข้างเยอะทั้งอย่างเมษาก็
ครับ
มีในเรื่องของสงกรานต์พฤษภาที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของแรกนาขวัญ
อา ครับ
นะครับมันก็จะมี
อืมๆที่สนามหลวงอืม
งานอื่นๆที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่งานจราจรควรจะทำแล้วก็ควรจะพัฒนาก็คือเรื่องเกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบน
อืมๆ
ท้องถนนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีเคสที่ มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนในอย่างบริเวณแยกบางลำพูสักประมาณ
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วครับ
อืม
มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนต่อเนื่องกันประมาณ 2 ครั้งในประมาณ 1 สัปดาห์
ครับ
ซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะแยกบางลำพูเนี่ย
เออทำไมมันถึงมีอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนเดินข้ามถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ก็เข้าไปตรวจสอบกันดูว่าแยกบางลำพูมันเป็นลักษณะแยกที่ เมื่อเข้าถนนจักรพงษ์มาแล้วเนี่ยเป็นทางเดินรถทางเดียว
ครับ หรือเขาจะไปกินข้าวร้านเจ๊กบครับเขาก็เลยแบบว่ารีบ <chuckles> ขับรถ
อาจจะครับอาจจะ
<laughs> เออ
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคนที่ต้องการเดินข้ามถนนเราก็มีการเข้าไปปรับปรุง
ครับ อื
ก็ร่วมกับทั้งทาง
มๆๆ
เขตพระนครทั้งทางสำนักการจราจรและขนส่ง
ครับ
ทางสน.ก็ร่วมกันเข้าไปดูจุดปรับปรุงต่างๆ
อืม
เคลียร์พื้นผิวใหม่ทาพื้นผิวให้ชัดเจน
อื
มีการปรับรูปแบบสัญญาณไฟให้คนเดินได้ในขณะที่รถหยุดนิ่ง
ม ครับ
มันจะไม่มีจะไม่เหมือนแยกอื่นๆที่ รถเส้นนี้วิ่งไปคนเส้นที่รถจะไม่ได้วิ่งผ่านก็เดินข้ามถนนได้จะเป็นลักษณะที่คนจะเดินข้ามถนนก็ต่อเมื่อรถทุกแยกเนี่ยหยุดนิ่งแล้วก็เป็นสัญญาณไฟแดงทุกด้านอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนเดินข้ามตั้งแต่ที่มีการปรับปรุงมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่แยกบางลำพู
ครับ อืม ครับ อืม อืมก็ถือเป็นผลงานของสนชนะสงครามเหมือนกันชัดเจน
ช่วงนี้ ต้องใช้คำว่าเป็นความร่วมมือกันในการลดอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วยครับ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะใครจะมาเที่ยวหรือว่าจะมาในพื้นที่ใกล้ๆกับสนชนะสงครามนะครับขึ้นรถลงรถอะไรนะฮะก็ลองดูตามที่ผู้กองแนะนำกันไปแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมด้วยมาเที่ยวแล้วต้องมีสตินะครับกลับบ้านประคองสติตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะฮะโดนล็อกล้อแล้วมาจ่ายค่าปรับด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเป็นว่าติดตามรายการของเราได้ใหม่ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเสาร์และอาทิตย์นะทางช่อง Police TV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีย้อนหลัง ใครที่ดูมาถึงช่วงท้ายรายการตรงนี้แล้วยังแบบอยากย้อนกลับไปดูช่วงต้นเนี่ยที่ผมคุยกับผู้กองเอาไว้เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างไรคำถามอะไรนะฮะก็เข้าไปใน YouTube Channel ได้เลยค้นหาคำว่าตำรวจอินดี้ก็ได้หรือว่า Police Talk ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นรายการอื่นๆที่เรามีผังรายการของเราอีกเพียบเลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะฮะทางช่อง Police TV วันนี้ลากันไปก่อนนะฮะขอบคุณด้วยนะครับร้อยตำรวจเอกวงศกรจันทร์ภักดีนะครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามวันนี้ผมและผู้กองจรนะฮะต้องลาผู้กองกรนะฮะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดชอบเทปนี้ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมผู้กองกรนะฮะลาไปก่อนนะฮะและผมปารุพลวันนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบายคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ